ครับท่านครับ ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าท่านผู้ว่าปทุมมี ป่วยหนักแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ก็ต้องต้องเรียนไงว่าเพิ่งเพิ่งได้ทราบข่าว นะครับเพิ่งได้ทราบข่าวจากท่านรองผู้ว่านะท่านอดิเทพ
ครับ
ว่าท่านผู้ว่าท่านเสียชีวิตนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ด้วยความสัตย์จริงว่ารู้สึกเสียใจนะฮะแล้วก็เสียดาย แทนพี่น้องชาวปทุมธานีนะครับเพราะว่าช่วงเวลาสั้นๆที่ท่านมา ปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้มีการประสานงานกันที่ดีนะไม่ว่าข้าราชการไม่ว่าข้าราชการประจำฝ่ายไหนก็ตามนะไม่ว่าทั้งนักการเมืองท้องถิ่นทั้งหมดนะครับมันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเดินหน้าไปด้วยกัน เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวปทุมธานีนั้นเนี่ยก็ต้องเสียใจอย่างยิ่ง นะครับแล้วเราก็กำลังจะเดินหน้าโครงการใหญ่ๆนะซึ่งทุกอย่างนั้นท่านก็ช่วยกันวางเกมไว้หมดแล้ว นะครับ ก็เสียใจนะแทนพี่น้องชาวปทุมธานีด้วยแต่ทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าต่อไป นะครับก็ฝากเสียใจจริงๆกับครอบครัวของท่านญาติพี่น้องทั้งหมด นะก็ในนามของผมเป็นนายกอบจจังหวัดปทุมธานีเสียใจแล้วก็เสียดายครับ นะครับ